สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตร สร้างโปรแกรมขายหน้าร้านด้วย C# กับ MySQL episode 2 นะครับ ในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรต่อเนื่องมาจาก episode 1นะครับ เราได้ทำในส่วนของ Main Form ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำในส่วนของ User Management จัดการผู้ใช้งานนะตรงนี้ และก็ตัวระบบ Login ตรงนี้เราได้ทำไปแล้วในส่วนของคอร์ส episode 1นะครับผมใน episode นี้ก็จะเป็นตัวนี้ Product Management นะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรเรามาดูตรงนี้นี่คือตัวอย่างโปรแกรมนะ หลักๆนี่ผมจะสอนการทำ CRUD นะ CRUD ก็เหมือนในเลคเชอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็คือการเพิ่มข้อมูลนะ C create นะครับ R ก็คือการ read หรือ retrieve นะครับ การดึงข้อมูลมาแสดงรวมถึงการ search ตรงนี้นะ U ก็คืออัปเดตนะครับ การแก้ไขข้อมูลนะ สุดท้ายก็จะเป็น D D คือการ delete นะครับ การลบข้อมูลนะ ความแตกต่างใน episode 2ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานตัว Data Binding นะครับ กับตัวนี่ Binding Navigator Control นะครับ ซึ่งใน episode 1ยังไม่มีเนาะ แล้วก็ใน episode 1นะผมใช้ตัว List View ในขณะที่ episode 2เนี่ยผมใช้ตัว Data Grid View นะครับ การทำงานก็จะแตกต่างกันนะครับผมนะทีนี้มาดูความแตกต่างนะว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ start โปรแกรมให้ดูนะกด start ตรงนี้จากนั้นก็ล็อกอินเข้าไป ไปที่ Product Management นะครับใน episode นี้เนาะการเพิ่มการอ่านข้อมูลการแก้ไขข้อมูลการลบเนี่ยก็จะครอบคลุมทั้งหมดนะ แต่จะมีตัวที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้ตัวด้านขวาสุดเห็นไหมครับเนี่ยคอลัมน์ที่มีสีเนี่ยสีเขียวอ่อนเนี่ยตัวนี้แล้วก็สีแดงนะครับ เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้บอกว่าเป็นการแจ้งเตือนนะว่าสินค้าของเราเนี่ยมันใกล้จะหมดสต็อกแล้วเห็นไหมตัวสีเขียวเนี่ยนะครับในส่วนสีแดงคืออะไร สีแดงคือหมดไปแล้วนะครับ คือศูนย์เห็นไหมเราสามารถที่จะกรองดูได้ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยตรง Stock Alert เห็นไหมครับเนี่ยผมมีตัว drop down หรือ combo box ตรงนี้ เราสามารถที่จะฟิลเตอร์หรือกรองข้อมูลได้นะอย่างเช่น ผมต้องการดูตัว low stock สินค้าใกล้หมดนะเห็นไหมตัว low stock เนี่ยเขาจะรวมตัวที่หมดสต็อกด้วยแต่มีความสังเกตนะว่าตรงตัว low stock เนี่ยถ้าสินค้าที่อยู่ในสต็อกเนี่ยมันต่ำกว่าตัวที่เรากำหนดไว้นะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ต่ำกว่าหรือเท่ากับนะก็จะแจ้งเตือนเลย และก็ถ้าเป็นตัวที่หมดสต็อกก็จะแจ้งเตือนด้วยอยู่ใน low stock เช่นกันนะตรงนี้ สังเกตนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับ 12 กับ 14 เนี่ย ตัวที่เราตั้งให้แจ้งเตือนคือ 14 เมื่อใดก็ตามที่สินค้าเหลือ 14 นี่แจ้งเตือนเป็น low stock ทันทีนะอย่างนี้สินค้าเหลือเท่าไหร่ครับ 12 นะ ที่เราตั้งให้แจ้งเตือนคือ 14 เขาก็จะแจ้งเตือนเป็น low stock นะครับอ่ะมาดูอีกอันนึงนะ out of stock ตรงนี้จะเป็นการกรองดูเฉพาะสินค้าที่เหลือศูนย์เห็นไหม in stock แปลว่าอะไร สินค้าที่อยู่ในร้านของเรานั่นเองนะ พร้อมขายเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ ที่เราตั้ง low stock ไว้ก็คือให้แจ้งเตือนเนี่ยก็อยู่ด้านขวาตรงนี้เห็นไหม เรากรองดูได้นะ ถ้าเราต้องการดูทั้งหมดก็ไปที่ all item แจ้งเป็นการแสดงทั้งหมดนั่นเองอันนี้ก็คือ สิ่งที่จะเพิ่มมานะครับ นอกจากการทำ CRUD application นะครับผมตรงนี้เราก็จะได้มา ศึกษากันใน episode 2นะครับผม โอเคครับ ในส่วนของตัวอย่างโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มการทำระบบ Product Management กันในเลคเชอร์ถัดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ